สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปล่อยบัลลังก์เงินนะคะ ต้นแรกนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดห้ากระถางนะคะ บัลลังก์เงินนะคะ ขนาดหกนิ้วนะคะ สวยงามมากนะคะ ช่วงนี้น้องขายไม่ค่อยออกค่ะ เพราะว่าบอนสีมาแรงนะคะ กระถางหกนิ้ว อันนี้มีกี่ใบ หกเจ็ดใบนะคะ อันนี้เราขายอยู่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าขนส่งแบบห่อตุ้มนะคะ ก็หกสิบบาทนะคะ ถ้าสั่ง มากกว่าหนึ่งต้นก็เป็นหกสิบบาทบวกสิบบาทนะคะ แล้วก็ถ้าส่งแบบทั้งกระถางนะคะ ก็แปดสิบบวกยี่สิบนะคะ ถ้าส่งแบบตะกร้าก็หนึ่งร้อยบวกยี่สิบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ ทักเข้าไปได้นะคะ ในแชทเฟซสุภรัตน์เพชรดำนะคะ หรือว่าดูชื่อเฟซจากหน้าปกของ YouTube ก็ได้นะคะ ค่ะ บัลลังก์เงินนะคะ มีทั้งหมดหกต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามีทั้งหมดห้าต้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ